ครับวันนี้ก็พบกับบ้าน3ภาษามาทบทวนการหาพื้นที่ รูปทรง เรขาคณิต วันนี้ก็จะมี2รูปทรง มีวงกลม นะพื้นที่ของ วงกลมพาย r กำลังสองพื้นที่สามเหลี่ยม ความสูงตั้งฉากกับฐาน นะครับเป็นรูปแบบนี้ หรือรูปนี้นะฮะ นี่คือตั้งฉากพื้นที่สามเหลี่ยมจะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แล้วก็ทฤษฎีบทพิธากอรัสทีนี้โจทย์ต้องการหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา สีเขียวส่วนนี้นะครับ เว้นส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมเล็ก สิ่งที่เราทราบข้อมูลก็จะมี a เท่ากับ9ด้านนี้นะ a b เท่ากับ12สมมติว่าเป็นเมตรก็แล้วกันหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา c เป็นค่าเท่ากับ r ด้วยเพราะว่า c เนี่ยเวลาหมุนสวิงมาเนี่ยจะเท่ากับ r ก็คือรัศมีของ ครึ่งวงกลม โดยใช้ทฤษฎีบทพิธากอรัสนะครับเป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก เอาพื้นที่ครึ่งวงกลมเนี่ย ลบสามเหลี่ยมเล็กนะก็จะกลายเป็นพื้นที่วงกลม ครึ่งวงกลมนะฮะลบ สามเหลี่ยมเล็ก แล้วก็บวกอันนี้ง่ายๆนะบวก สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ง่ายยังไงก็คือถ้าเราทราบค่า r ตรงนี้จะเท่ากันเพราะอันนี้เป็นจุดศูนย์กลาง พอเราทราบค่านี้เราก็จะทราบความสูงเพราะตัวนี้กำหนดให้แล้วโอเค เริ่มต้น หาพื้นที่ของ วงกลมเลยได้ไหมครึ่งวงกลม ยังไม่ได้ ยังไม่ทราบค่า r วงกลมเนี่ยเราต้องทราบรัศมี ต้องทราบ c ก่อน งั้นเราต้องกลับมาหาส่วนนี้ก่อน ถูกไหมครับต้องหาสามเหลี่ยมเพราะว่าเรารู้ละ เนี่ย ด้าน A กับด้าน B เรารู้ละ เหลือ C พอถอด square root ตัวยกกำลังสองเนี่ยถอด square root จะเท่ากับ r เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับ r นะครับตรงนี้ ก็คือ r โอเค เริ่มต้น เราหา c นะครับหา c c เท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง แทนค่านะฮะอันนี้A เท่ากับ9เมตร ยกกำลังสองบวก b 12เมตร ยกกำลังสอง ครับ9 9 81บวก12คูณ12 144 เป็น square root 225 นะครับ ตัวเลขคุ้นๆนะครับ ถอด square root ได้เลย ถอด square root ได้เท่ากับ 15 นะครับ ตัวนี้เป็น 15งั้นรัศมีตรงนี้ก็จะเท่ากับ 15 ด้วย เราก็จะหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้ อันนี้ r เท่ากับ 15 พื้นที่สามเหลี่ยม เราลบส่วนนี้ละ เราจดไว้ละ มาหาพื้นที่สามเหลี่ยมกัน เศษ1ส่วน2นะ อันนี้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานเท่ากับ 9 คูณสูง 12 6 9 54 ตารางเมตร อันนี้ตัดกันนะ เหลือ 6 6 9 54 นะครับ ได้ละตรงนี้ 54 ตารางเมตร ต่อไปพื้นที่วงกลม นะเป็นครึ่งวงกลมนะฮะ ก็จะเป็น area เนาะ เท่ากับ pi r กำลังสอง นะครึ่งหนึ่งของวงกลมก็คือหาร2 pi 22ส่วน7 r เท่ากับ 15 เมื่อกี้ยกกำลังสองเท่ากับ225นะฮะ15ยกกำลังสอง หาร2นะครับ ตัดกันได้ตรงไหนบ้าง ครับ เท่ากับ11คูณ225หาร7ลองคูณกันข้างนอกก่อน เอา225คูณ11ก่อน11 5 55 11 2 22 27 11 2 22เป็น24ถูกไหม11 5 55 11 2 22บวก5 27 11 2 22 24ครับ ต่อไป หาร7 7 3 21 เศษ3 7 3 21 40นะ7 5 3 5 7 7 49ประมาณนี้นะครับ 353.57 เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ 353.57 พื้นที่ของ ครึ่งวงกลมพื้นที่วงกลมครึ่งวงกลม โอเคตรงนี้ เกือบ จะได้นี่ละเราลอกตรงนี้มาก่อน 353.57 ลบ ต่อไป สามเหลี่ยมด้านล่างนี่ไม่ยากละสามเหลี่ยมรูปใหญ่ที่บอกไม่ยากนี่คือ เพราะว่าเราทราบค่า r แล้ว r ส่วนนี้กับตรงนี้จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับ15ด้วย ครับตรงนี้ถึงตรงนี้15แต่เราต้องรู้ความสูงตรงนี้ นะเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงอันนี้เป็นฐานอันนี้เป็นสูง สูงเท่ากับเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะ ก็ต้องใช้ที่พิธากอรัสอีกรอบหนึ่ง นะครับด้านนี้ยกกำลังสอง เท่ากับด้านนี้บวกด้านนี้ยกนะ อันนี้สมมติว่าเป็นด้าน y ก็แล้วกัน จากนี้ถึงนี่นะฮะ y ครับก็เขียนไว้ตรงนี้สักหน่อย y กำลังสอง ต้องเขียนอย่างนี้ ต้องเขียนว่า25ยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับ15ยกกำลังสอง นะเป็นด้าน a อันนี้เป็น y ครับเพราะฉะนั้น อันนี้ยกกำลังสองด้วยเพราะฉะนั้น y กำลังสองเท่ากับ25ยกกำลังสอง ลบ15กำลังสอง y ก็จะเท่ากับ square root ของค่านี้ นะครับ นะแค่กลับข้างเฉยๆนะฮะ หรือจะเอา y ไว้ทางนี้ก็ได้จะได้ไม่งง <laughs> บางคนจะงง <laughs> เท่ากันนะขวาก็คือขวาเหมือนเดิมดีกว่าโอเคทีนี้ หาข้างในตรงนี้ก่อน25 25ยกกำลังสองคือ625นะ เด็กมัธยมจะท่องได้นะฮะ ยกกำลังสองเนี่ย ตั้งแต่13จนถึง25เนี่ยท่องให้ได้นะฮะอันนี้ก็คือ225ลบกัน ถอด square root อย่างนี้เท่ากับ y โอเค นะยกขึ้นไปข้างบนก่อน ตั้งก่อน625ลบ225 625 25ก็0 0 4ง่ายละ20คูณ20เท่ากับ400นะ เห็นไหมฮะ โจทย์เขาตั้งใจให้เราทำง่ายๆไม่ยาก นะครับ ก็เขียนตรงนี้400เราลบกันแล้วเมื่อกี้เหลือ400เท่ากับ y เท่ากับ square root 400 y เท่ากับ20นะฮะ เขียนตรงนี้ y เท่ากับ20เมตร โอเค คงทันนะครับ y เท่ากับ20เมตร เนี่ยค่านี้ เท่ากับ20 15 20 25งั้นเราหาพื้นที่ได้แล้ว หาพื้นที่ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยได้แล้วก็เท่ากับเศษ1/2คูณฐานคูณสูง หาพื้นที่ตรงนี้ฐานคือ15สูง20นะครับพื้นที่ก็จะเท่ากับ ตัดกันเหลือ10เป็น150ถูกไหมฮะ150ตารางเมตร เราก็ลอกมาใส่ไว้ตรงนี้ ใกล้ละใกล้ละเหลืออีกนิดเดียวจะตอบละ ตอบให้ถูก ถ้าบวกอย่างนี้อาจจะงงหน่อยก็ นี่ตั้งดีๆนะ353.57 57มันก็ไปเรื่อยแหละ บวกก่อนก็แล้วกันบวกด้วย150นะบวกตรงนี้ก่อน จุด57มาละปึ๊บ3 0 3 4เป็น5ละเห็นไหม ลบด้วย54ลบเลยลบด้วย54 57ยกลงมาอีก อันนี้เหลือ9 9ลบ5เหลือ4เหลือ4โอเค พื้นที่ของที่ แรงเงา นะครึ่งวงกลมลบสามเหลี่ยมเล็กบวกสามเหลี่ยมใหญ่ ได้ตัวเลขมาละ ทั้งหมดเท่ากับ 449.57 ตารางเมตร 4เดี๋ยวเขียนมาไว้ตรงนี้ก่อน 353.57 ลบ 54 ลบ 150 นะครับเท่ากับ 449.57 ตารางเมตร เป็นคำตอบพื้นที่ส่วนที่แรงเงา ครับ ยาวหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่ายากนะครับ เป็นการทบทวนฝึกการคิดเลข ฝึกจำสูตร สูตรนี้ต้องจำนะฮะจำไปจนระดับ เรียนสูงๆขึ้นไปนะฮะไม่ใช่จำแค่ตอนเรียนมัธยม นะคนที่เรียนทางด้านสาย ปริญญาตรีสายช่างต้องใช้เยอะนะฮะ แม้กระทั่งงานด้านเกษตรหาพื้นที่ยังใช้อยู่ ขอบคุณครับ